บท สี่สิบหก แซนฮิล สี่สิบหกจุดหนึ่ง ฮามีม สี่สิบหกจุดสอง การประทานลงมาของคัมภีร์นี้จากอัลเลาะห์ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ สี่สิบหกจุดสาม เรามิได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองเพื่ออื่นใดเว้นแต่ด้วยความจริงและวาระที่ถูกกำหนดไว้แต่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเป็นผู้ผินหลังให้จากสิ่งที่พวกเขาถูกตักเตือน สี่สิบหกจุดสี่ จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด พวกท่านไม่เห็นดอกหรือสิ่งที่พวกท่านวิงวอนขออื่นจากอัลเลาะห์จงแสดงให้ข้าเห็นซิว่าพวกมันได้สร้างอะไรในแผ่นดินนี้หรือว่าพวกมันมีส่วนร่วมในการสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายจงนำคัมภีร์ก่อนหน้านี้มาให้ข้าดูซิหรือจงแสดงร่องรอยแห่งความรู้ที่เป็นหลักฐานยืนยันในการนี้หากพวกท่านเป็นผู้ซื่อสัตย์จริง สี่สิบหกจุดห้า และใครเล่าจะหลงทางมากไปกว่าผู้ที่วิงวอนขออื่นจากอัลเลาะห์ที่มันจะไม่ตอบรับการวิงวอนของเขาจนถึงวันกิยามะห์และพวกมันเฉยเมยต่อการวิงวอนขอของพวกเขา สี่สิบหกจุดหก และเมื่อมนุษย์ถูกรวมให้มาชุมนุมกันพวกมันเจเวตจะเป็นศัตรูกับพวกเขาและจะเป็นผู้ปฏิเสธการเคารพบูชาของพวกเขา สี่สิบหกจุดเจ็ด และเมื่ออายาตต่างๆอันชัดแจ้งของเราถูกสาธยายแก่พวกเขาบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้กล่าวเกี่ยวกับสัจธรรมอัน Quran ที่ได้มีมายังพวกเขาว่านี่คือมายากลอย่างชัดแจ้ง สี่สิบหกจุดแปด หรือพวกเขากล่าวว่าเขา มุฮัมมัด ได้ปั้นแต่งอัน Quran นั้นจงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ถ้าฉันได้ปั้นแต่งอัน Quran ขึ้นพวกท่านก็ไม่มีอำนาจอันใดที่จะช่วยเหลือฉันได้จากการลงโทษของอัลเลาะห์พระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงสิ่งที่พวกท่านกำลังง่วนอยู่ในเรื่องนี้พอเพียงแล้วที่พระองค์ทรงเป็นพยานระหว่างฉันกับพวกท่านและพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ สี่สิบหกจุดเก้า จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด ฉันมิได้เป็นคนแรกในบรรดารอซูลและฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแก่ฉันและแก่พวกท่าน ฉันมิได้ปฏิบัติตามสิ่งใดนอกจากสิ่งที่ถูกวะฮีให้แก่ฉัน และฉันมิใช่ใครอื่นนอกจากเป็นผู้ตักเตือนอันชัดแจ้ง สี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด พวกท่านไม่เห็นดอกหรือว่าถ้าหาก Quran มาจากอัลเลาะห์และพวกท่านปฏิเสธ Quran นั้นทั้งทั้งที่มีพยานคนหนึ่งจากวงวานของอิสรออีลเป็นพยานต่อลักษณะเช่นเดียวกัน คือคัมภีร์อัตเตารอตแล้วเขาก็ศรัทธาแต่พวกท่านยังดื้อรั้นหยิ่งยโสแท้จริงอัลเลาะห์จะไม่ทรงชี้แนะทางแก่หมู่ชนผู้อธรรม สี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาได้กล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่าหากว่า Quran นี้มีความดีพวกเขาผู้ศรัทธาก็จะไม่รุดหน้าไปยัง Quran ก่อนเราเป็นแน่และโดยที่พวกเขาพวกปฏิเสธศรัทธามิได้รับการชี้แนะทางด้วย Quran ดังนั้นพวกเขาจึงกล่าวว่านี่คือเรื่องโกหกแต่ดั้งเดิม สี่สิบหกจุดหนึ่งสอง และก่อนหน้านี้ Quran มีคัมภีร์ของมูซาเป็นแบบอย่างและความเมตตาและนี่ Quran เป็นคัมภีร์ที่ยืนยันเป็นภาษาอาหรับเพื่อตักเตือนบรรดาผู้กระทำความผิดและเป็นข่าวดีสำหรับผู้กระทำความดี สี่สิบหกจุดหนึ่งสาม แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลเลาะห์ คือพระเจ้าของพวกเราแล้วพวกเขาก็ยืนหยัดปฏิบัติตามคำกล่าวนั้นจะไม่มีความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่เศร้าสลดใจ สี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ ชนเหล่านั้นคือชาวสวนสวรรค์พวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลเป็นการตอบแทนที่พวกเขาได้กระทำไว้ สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า และเราได้สั่งเสียมนุษย์ให้ทำดีต่อบิดามารดาของเขามารดาของเขาได้อุ้มครรภ์เขาด้วยความเหนื่อยยากและได้คลอดเขาด้วยความเจ็บปวด และการอุ้มครรภ์เขาและการหย่านมของเขาในระยะเวลาสามสิบเดือน จนกระทั่งเมื่อเขาบรรลุวัยหนุ่มฉกรรจ์ของเขาและมีอายุถึงสี่สิบปีเขาจะกล่าววิงวอนว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานแก่ข้าพระองค์เพื่อให้ข้าพระองค์ขอบคุณต่อความโปรดของพระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงโปรดปรานแก่ข้าพระองค์และบิดามารดาของข้าพระองค์และให้ข้าพระองค์ทำความดีเพื่อให้พระองค์ท่านทรงพอพระทัยแก่ข้าพระองค์และทรงให้ความดีเกิดขึ้นในลูกหลานของข้าพระองค์แท้จริงข้าพระองค์ขอรู้แก่โทษต่อพระองค์และแท้จริงข้าพระองค์อยู่ในหมู่ผู้นอบน้อม สี่สิบหกจุดหนึ่งหก ชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่เรารับรองส่วนที่ดียิ่งจากพวกเขาซึ่งพวกเขาได้ปฏิบัติไว้และเราจะละเลยความผิดต่างๆของพวกเขาโดยอยู่ร่วมกับชาวสวรรค์เป็นการสัญญาแห่งความจริงซึ่งพวกเขาได้ถูกสัญญาไว้ สี่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด และผู้ที่กล่าวแก่บิดามารดาของเขาว่าอุบแก่ท่านทั้งสองท่านทั้งสองขู่ฉันว่าฉันจะถูกให้ออกมาฟื้นคืนชีพอีกกระนั้นหรือ ทั้งทั้งที่หลายศตวรรษก่อนหน้าฉันได้ล่วงลับไปแล้วและเขาทั้งสองร้องขอความช่วยเหลือต่ออัลเลาะห์พลางกล่าวแก่ลูกว่าความหายนะจงประสบแก่เจ้าจงศรัทธาเถิดแท้จริงสัญญาของอัลเลาะห์นั้นเป็นความจริง แล้วเขาก็พูดว่าเรื่องนี้มิใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นนิยายเหลวไหลสมัยก่อนเท่านั้น สี่สิบหกจุดหนึ่งแปด ชนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่พระดำรัสแห่งการลงโทษเป็นที่คู่ควรแก่พวกเขาที่จะเข้าร่วมอยู่กับหมู่ชนต่างๆแห่งพวกยินและมนุษย์ที่ได้ล่วงลับไปก่อนพวกเขาแท้จริงพวกเขาเป็นผู้ขาดทุน สี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า และสำหรับทุกกลุ่มย่อมมีลำดับชั้นตามที่พวกเขาได้กระทำไว้และพระองค์จะทรงตอบแทนพวกเขาอย่างครบถ้วนตามผลงานของพวกเขาโดยที่พวกเขาจะไม่ถูกอยุติธรรม สี่สิบหกจุดสองศูนย์ และวันที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะถูกนำมาอยู่ต่อหน้าไฟนรกจะมีเสียงกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกเจ้าได้เอาสิ่งดีงามทั้งหลายของพวกเจ้าในการดำรงชีวิตของพวกเจ้าในโลกดุนยาไปแล้วและพวกเจ้าได้มีความสำราญกับมันแล้วฉะนั้นวันนี้พวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนด้วยการลงโทษอันอัปยศเนื่องด้วยพวกเจ้าหยิ่งยโสในแผ่นดินโดยไม่เป็นธรรมและเนื่องด้วยพวกเจ้าฝ่าฝืน สี่สิบหกจุดสองหนึ่ง จงรำลึกถึง ฮูด พี่น้องคนหนึ่งของพวกอาดขณะที่เขากล่าวเตือนหมู่ชนของเขาที่เนินเขาอัลอากอฟและแน่นอนบรรดาผู้ตักเตือน รอซูล ก่อนหน้าเขาและภายหลังเขาได้กล่าวตักเตือนว่าพวกท่านอย่าเคารพอิบาดะห์ผู้ใดนอกจากอัลเลาะห์แท้จริงฉันกลัวแทนพวกท่านถึงการลงโทษแห่งวันอันยิ่งใหญ่ สี่สิบหกจุดสองสอง พวกเขากล่าวว่าท่านมาหาพวกเราเพื่อจะหันห่างพวกเราจากการเคารพสักการะพระเจ้าทั้งหลายของเรากระนั้นหรือดังนั้นจงนำการลงโทษตามที่ท่านได้สัญญากับเราไว้หากท่านอยู่ในหมู่ผู้สัตย์จริง สี่สิบหกจุดสองสาม เขา ฮูด กล่าวว่าแท้จริงความรู้เรื่องการลงโทษนั้นอยู่ที่อัลเลาะห์และฉันขอประกาศแก่พวกท่านตามที่ฉันได้ถูกส่งมาเพื่อการนี้แต่ฉันเห็นว่าพวกท่านเป็นหมู่ชนผู้งมงาย สี่สิบหกจุดสองสี่ ครั้นเมื่อพวกเขาเห็นเมฆทึบเคลื่อนมายังที่ราบลุ่มในหมู่บ้านของพวกเขาพวกเขากล่าวว่านี่คือเมฆที่จะให้น้ำฝนแก่เราเปล่าเลยมันคือสิ่งที่พวกเจ้าเร่งขอให้เกิดมันคือลมพายุในนั้นมีการลงโทษอันเจ็บปวด สี่สิบหกจุดสองห้า มันจะทำลายทุกสิ่งตามพระบัญชาของพระเจ้าของมันแล้วพวกเขาก็กลายเป็นไม่มีอะไรให้แลเห็นนอกจากบ้านพักอาศัยของพวกเขาเท่านั้นเช่นนี้แหละเราจะตอบแทนหมู่ชนผู้กระทำผิด สี่สิบหกจุดสองหก และโดยแน่นอนเราได้ตั้งหลักแหล่งที่มั่นคงแก่พวกเขาโดยที่เรามิได้ตั้งหลักแหล่งที่มั่นคงแก่พวกเจ้าในนั้นและเราได้ทำให้พวกเขามีหูมีตาและมีหัวใจแต่ว่าหูของพวกเขาตาของพวกเขาและหัวใจของพวกเขามิได้อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาโดยที่พวกเขาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของอัลเลาะห์ และสิ่งที่พวกเขาได้เคยเยาะเย้ยไว้นั้นก็ห้อมล้อมพวกเขา สี่สิบหกจุดสองเจ็ด และโดยแน่นอนเราได้ทำลายหมู่บ้านต่างๆที่อยู่รอบๆพวกเจ้าและเราได้แจกแจงสัญญาณต่างๆหลายต่อหลายครั้งเพื่อว่าพวกเขาจะกลับมาสำนึกผิด สี่สิบหกจุดสองแปด ทำไมบรรดาที่พวกเขายึดถือมันเป็นพระเจ้าอื่นจากอัลเลาะห์เพื่อความใกล้ชิดกับอัลเลาะห์จึงไม่ช่วยเหลือพวกเขาเล่า แต่พวกมันได้หายสาบสูญไปจากพวกเขาและนั่นคือการกล่าวเท็จของพวกเขาและสิ่งที่พวกเขากู่ขึ้น สี่สิบหกจุดสองเก้า และจงรำลึกเมื่อเราได้ให้ยินจำนวนหนึ่งมุ่งไปยังเจ้าเพื่อฟังอัล Quran ครั้นเมื่อพวกเขามาปรากฏตัวต่อหน้าอัล Quran พวกเขากล่าวว่าจงนิ่งฟังซิเมื่อการอ่านจบลงแล้วพวกเขาก็หันกลับไปยังหมู่ชนของพวกเขาเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ตักเตือน สี่สิบหกจุดสามศูนย์ พวกเขากล่าวว่าโอ้หมู่ชนของเราเอ๋ยแท้จริงเราได้ฟังคัมภีร์อัล Quran ถูกประทานลงมาหลังจากมูซาเป็นการยืนยันในสิ่งที่ได้มีมาก่อนอัล Quran เพื่อชี้แนะทางไปสู่สัจธรรมและแนวทางที่เที่ยงตรง สี่สิบหกจุดสามหนึ่ง โอ้หมู่ชนของเราเอ๋ยจงตอบรับต่อผู้เรียกร้องของอัลเลาะห์เถิดและจงศรัทธาต่อเขาพระองค์จะทรงอภัยโทษจากความผิดของพวกท่านให้แก่พวกท่านและจะทรงให้พวกท่านรอดพ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด สี่สิบหกจุดสามสอง และผู้ใดที่ไม่ตอบรับผู้เรียกร้องของอัลเลาะห์ เขาจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษในแผ่นดินนี้และสำหรับเขาจะไม่มีผู้คุ้มครองอื่นจากพระองค์ชนเหล่านี้อยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจ้ง สี่สิบหกจุดสามสาม และพวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงอัลเลาะห์ซึ่งทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนี้และมิทรงอ่อนเพลียต่อการสร้างสิ่งเหล่านั้นย่อมทรงเป็นผู้อานุภาพที่จะให้คนตายมีชีวิตขึ้นมาอีกแน่นอนแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกๆสิ่ง สี่สิบหกจุดสามสี่ และวันซึ่งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะถูกนำมาอยู่ต่อหน้าไฟนรกจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่านี่มิใช่ความจริงดอกหรือ พวกเขากล่าวว่าแน่นอนครับขอสาบานต่อพระเจ้าของเราพระองค์ตรัสว่าดังนั้นพวกเขาจงลิ้มรสการลงโทษตามที่พวกเจ้าได้ปฏิเสธศรัทธา สี่สิบหกจุดสามห้า ดังนั้นเจ้าจงอดทนดังเช่นบรรดาผู้ตั้งจิตมั่นแห่งรอซูลทั้งหลายได้อดทนมาก่อนแล้วและอย่ารีบเร่งให้มีการลงโทษแก่พวกเขาวันที่พวกเขาจะเห็นสิ่งที่ถูกสัญญาไว้แก่พวกเขานั้นประหนึ่งว่าพวกเขามิได้พำนักอยู่ในโลกนี้เว้นแต่เพียงชั่วครู่หนึ่งยามกลางวันเท่านั้น นี่คือการประกาศตักเตือนดังนั้นความหายนะจะไม่ประสบแก่ผู้ใดนอกจากหมู่ชนผู้ฝ่าฝืนเท่านั้น